เราก็จะมาทำการแกะกล่องครับเพื่อจะดูหมวกกันน็อกรุ่นนี้ว่ามันมีจุดไหนน่าสนใจบ้างครับไปดูพร้อมกันเลยครับมีถุงมาให้สวยเลยครับรุ่นนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับนี่ครับ หมวกกันน็อก ID Specter ครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ID ดีไซน์เนี่ยก็เห็นชัดเลยว่านอกจากจะลู่ลมแล้วก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความนิ่งในการขับขี่รายละเอียดทั้งใบของหมวกเขาก็ตั้งใจออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ได้ครบทุกด้านเลยนะครับข้างๆของชิวหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมี shark fin มาด้วยก็คือเป็นครีบเล็กๆอยู่ตรงสองฝั่งของชิวหน้าเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่อง aerodynamic ที่จะทำให้หมวกใบนี้ฮะจะมีความนิ่งช่วยให้ปะทะลมได้ดีขึ้นนั่นเองครับผมจุดที่เป็นระบายอากาศก็จะมีทั้งหมด เจ็ด จุดเลยที่เด่นชัดก็คือตรงเมาส์นะครับตรงหน้าผากตรงนี้ครับแล้วก็ตรงสองฝั่งด้านบนครับด้านหลังก็มีด้วยนะครับสำหรับเปลือกหมวกครับก็เป็นวัสดุที่มีความทนทานสูงครับเป็น Super High Impact Resistant Thermoplastic นั่นเองครับเรื่องน้ำหนักอะใบนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กรัมไม่เบาแล้วก็ไม่หนักกำลังดีฮะแผ่นหน้าหมวกหรือชิวหมวกเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตที่ถ้าตกก็จะไม่มีการแตกนะครับก็มาตรฐานผลิตภัณฑ์มกสามหกเก้าขีดสองห้าเจ็ดเช่นเดียวกับตัวหมวกนั่นเองครับอันนี้ ID เขาทำมาเป็น standard ของเขาทุกรุ่นเลยนะฮะตัวชิวหน้าครับเคลือบปรอทอิริเดียมครับช่วยกรองแสงนะครับลดความระคายเคืองของสายตาเวลาขับขี่ได้ด้วยนั่นเองครับผมเรื่องของการปลดล็อกชิวการจัดการกับหมวกใบนี้ก็จะเป็นระบบ two-led ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมือครับสามารถใช้มือนั้นปลดล็อกได้ง่ายๆแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆนั่นเองครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือตัวขอบยางของชิวหน้าครับก็จะมีดีไซน์เพื่อป้องกันลมป้องกันน้ำพอปิดชิวลงมาปั๊บเนี่ยขอบยางจะช่วยรองรับป้องกันน้ำที่จะเข้ามาป้องกันลมได้ดีด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกหมวกหน้าด้วยอัตโนมัติเวลาลมปะทะปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบว่าอยู่ๆชิวหมวกเปิดเองนั่นเองครับผมสำหรับภายในฮะของ ID Specter ตัวนี้ครับก็คล้ายๆหลายๆรุ่นของ ID นะชิ้นงานภายในนวมต่างๆเนี่ยก็สามารถถอดมาซักได้ทุกชิ้นเลยครับถอดง่ายด้วยนะครับเป็นโฟม อี พี เอส นะครับที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการทำหมวกกันน็อกนะครับซึ่ง ID เขาก็ใช้มาตลอด detail ของโฟมเนี่ยมีการเซาะร่องนะครับเพิ่มความสบายในการใส่นอกจากจะเพิ่มความสบายแล้วจะเป็นช่องระบายลมเชื่อมโยงกับตัวระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับตัวผ้านะครับที่ใช้ภายในของหมวกกันน็อก ID Specter เป็นผ้าแบบ Dry Tech ครับพวกความชื้นเหงื่อต่างๆเนี่ยแห้งไวขึ้นนั่นเองครับเวลาซักก็ซักง่ายด้วยหมวกกันน็อก ID Specter ครับเขาออกแบบตรงช่องว่างตรงนี้เพื่อนๆสามารถสวมใส่แว่นได้ด้วยนะครับตรงหูด้านในครับรองรับการใช้งานบลูทูธได้ด้วยครับอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะขอบนวมด้านล่างจะมีเส้นสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับการออกแบบภายในของ ID Specter เนี่ยดีไซน์ตามลักษณะของ Asian Fit ก็จะมีไซส์ M นะครับไซส์ L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับแน่นอนครับหมวกกันน็อก ID Specter ก็เป็นหมวกกันน็อกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากผลิตภัณฑ์มก สามหกเก้า สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองครับผมทั้ง shield ทั้งตัวหมวกครับผ่านมอกใช้งานได้อย่างมั่นใจแน่นอนเอาละเพื่อนๆครับรู้จักสเปคกันไปคร่าวๆแล้วสำหรับหมวกกันน็อก ID Specter ครับพอไปใส่ใช้งานกับรถจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะรถสปอร์ตเนี่ยมันจะให้ feeling เป็นไงบ้างครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้จาก ID Specter ครับก็คือความใส่ใจในการออกแบบของเรื่อง Aerodynamic นั่นเองครับผมพอมาขี่จริงใส่จริงครับกับรถ Naked Bike ที่ลมมันปะทะตัวเราเต็มๆเนี่ยแทบจะทุกความเร็วเลยนะตั้งแต่ความเร็วต่ำยันความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ยเสียงน้อยเสียงอื้อบอกเลยว่าไม่มีเลยครับได้ยินก็คือแค่เสียงลมปกติความลู่ลมของหมวกนะครับที่มีทั้งการออกแบบ shark fin ตรงครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยตรงนี้ผมลองขับขี่แล้วก็ลองหมอบทำความเร็วหันหน้าในทิศทางต่างๆตอนที่ขับขี่อยู่เนี่ยเพื่อดูการต้านลมของมันเนี่ยปรากฏว่าหมวกกันน็อกเนี่ยช่วยให้วิ่งฝ่าลมได้ดีมากๆครับผมการต้านลมน้อยมากครับหมวกใบนี้นะเรื่อง Aerodynamic นั้นถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสิ่งที่สัมผัสได้อย่างก็คือเรื่องของระบบระบายอากาศนั่นเองครับผมตัวเมาส์เนี่ยที่มีช่องระบายอากาศเปิดปิดได้ครับแล้วก็ตรงด้านบนสองฝั่งเนี่ยก็เลื่อนปิดง่ายๆการระบายอากาศภายในกับรวมกับช่องด้านหน้าเนี่ยก็ด้านหลังเนี่ยมันให้ความรู้สึกสบายหัวมากๆครับผมสอบผ่านเลยครับเรื่องนี้ครับที่สำคัญคือเรื่องของการออกแบบผ้าข้างในฮะอย่างที่บอกว่าเป็น Dry Tech นะครับมันจะทำให้แห้งไวนะครับแล้วก็ไม่เหนอะหนะก็ทำได้ดีนะพอใส่ใช้งานจริงแล้วก็ตอบโจทย์เลยครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือความสวยงามนั่นเองครับ ID Specter ลายสายเขียวใบนี้ฮะสีสันสวยงามมากครับโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของชิวหน้านะครับการที่เคลือบปรอทอิริเดียมมาเนี่ยช่วยกรองแสงนะครับทำให้สายตาค่อนข้างสบายสำหรับแผ่นกันลมใต้คางมันช่วยป้องกันลมที่หมุนวนมาทำให้เราตารำคาญเนี่ยได้อย่างพอเหมาะพอดีเลยครับสำหรับสายรัดคางของ ID Specter ก็เป็นสายรัดคางที่ใช้แบบ Quick Release ครับก็คือถอดเสียบง่ายเน้นความสะดวกผลิตตามมาตรฐาน DOT แล้วก็จะมีห่วงเหล็กสำหรับการแขวนหมวกกันน็อกในรถที่มีจุดแขวนหมวกกันน็อกด้วยหมวกใบนี้ครับ ID ก็ส่งมาให้แบบว่าตรงไซส์ผมเลยก็คือไซส์ M พอใส่แล้วเนี่ยผมยังสามารถใส่แว่นกันแดดได้ด้วยโดยที่ไม่มีอาการบีบขมับจากขาแว่นนะครับอันนี้ถือว่าเขาแบบมาเผื่อแล้วยังรองรับการใช้งานบลูทูธด้วยคือตรงเว้าหูเนี่ยสามารถติดตั้งบลูทูธได้ด้วยเช่นเดียวกันครับอย่างที่ผมได้เล่าไปตอนเปิดกล่องครับว่า ID Specter นั้นเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพผลิตตามมาตรฐานทั้งมาตรฐาน DOT แล้วก็มาตรฐานมกสามหกเก้าขีดสองห้าเจ็ดนะครับเป็นหมวกราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับแต่ให้คุณภาพการใช้งานนะครับถือว่าเขาทำได้ดีมากๆครับตรงนี้สำหรับ ID Specter ครับก็ยังมีให้เลือกอีกหลายสีนอกจากสีที่ผมถือเนี่ยก็ยังมีอีกหลายแบบตามนี้ครับทิ้งท้ายครั้งนะทุกครั้งที่คุณออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ให้ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองที่สำคัญคือคุณจะได้ไม่ต้องปวดหัวเวลาที่คุณตำรวจเข้ามากวดขันเรื่องวินัยจราจรด้วยนั่นเองครับผม